How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God.
ฮาเลลูยา หันไปหาคนข้างแล้วก็ยิ้มให้เขาครับ เมื่อไหร่จะสดชื่นเช้าวันนี้ ใครพร้อมจะฟังพระเจ้าของพระเจ้าพูดว่าเอเมน พระสิริจงมีแด่พระเจ้าเรามาดูด้วยกันครับวันนี้คำสอนชุดการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าภาคปฏิบัติ เมื่อเราฟังเมื่อเราเรียนรู้แล้วเรานำเอากลับไปปฏิบัติและเราก็ใช้ได้จริงเอเมนไหม บอกคนข้างว่าอย่าคุยนะคะ วันนี้เราดูครับเพราะเหตุใดเรา จึงต้องนมัสการพระเจ้า หน้าต่อไปครับเพราะเหตุใดเราจึงต้องนมัสการพระเจ้า หันไปหาคนข้างแล้วถามว่าเพราะเหตุใด เพราะเหตุใดเราจึงต้องนมัสการพระเจ้า เพราะเหตุใดครับลุงซุยเราจึงต้องนมัสการพระเจ้า เพราะเหตุใดครับ สักหนึ่งคำตอบ เพราะเหตุใดที่ลุงสุรินทร์ต้องมาโบสถ์นมัสการพระเจ้า พระเจ้าสั่งให้มานมัสการนะ เพราะเหตุใดป้าเรืองต้องนมัสการพระเจ้าครับ พระเจ้าตักเตือนอ่ะเพราะเหตุใดทำไมคุณบนต้องมานมัสการพระเจ้าวันนี้ครับ เพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เพราะอะไรที่คุณรีบมานมัสการพระเจ้าวันนี้ครับ พระเจ้าสร้างเรา อ่า เอเมนเพราะเหตุใดทำไมป๋องต้องนมัสการพระเจ้าครับ อย่าเพิ่งแย่งป๋องต่อเลยครับเพราะอะไรครับ เพราะสรรเสริญพระเจ้าเพราะเหตุใดพี่ติ๋มต้องนมัสการพระเจ้า
ให้พระเจ้าอวยพร
ให้พระเจ้าอวยพรระวังสะดุดสายกีตาร์นะครับ มีหลายเหตุผลที่เราจะพูดว่าทำไมเราต้องนมัสการพระเจ้าเอเมนไหมครับ และทุกคนก็มีเหตุผลอยู่ในหัวใจ แต่วันนี้อยากสรุปให้เราฟังประเด็นใหญ่ๆมาดูด้วยกันครับ ใน พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าทรงมีทุกสิ่งบริบูรณ์ในสวรรค์ ผมเคยพูดตรงนี้ไปแล้วพระเจ้าทรงมีทุกสิ่งบริบูรณ์แล้วในสวรรค์เอเมนไหมครับพี่ว่าบทที่สี่ข้อที่แปดพี่น้องเราจะอ่านด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม สิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้น แต่ละตนมีปีกหกปีกและมีตาอยู่รอบๆและข้างในเต็มไปหมดและพวกเขาร้องตลอดวันตลอดคืนไม่ได้หยุดเลยว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ผู้ทรงเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมา พระบิดาได้เขียนว่าในสวรรค์นั้นทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ร้องสรรเสริญพระเจ้าตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเห็นไหมครับทูตสวรรค์เสราฟิมก็นำนมัสการพระเจ้าอยู่ในสวรรค์ร้องทั้งกลางวันและกลางคืนและครั้งหนึ่งเมื่อลูซิเฟอร์ในสวรรค์เขาก็เป็นคนที่นำนมัสการพระเจ้าแต่เมื่อลูซิเฟอร์หรือมารซาตานได้กบฏกับพระเจ้านั้น ก็ถูกเหวี่ยงลงมายังโลกแล้ว บทบาทในสวรรค์ก็เปลี่ยนไป แล้วเสราฟินก็ทำหน้าที่ที่จะนำนมัสการพระเจ้าที่นั่นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เอเมนไหมครับไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงมีทุกสิ่งพร้อมอยู่แล้วพระเจ้าต้องการเสียงแห่งการนมัสการหรือพระองค์ก็ทรงมีครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากมนุษย์อีกเอเมนไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ต้องการเสียงสรรเสริญจากมนุษย์หรือพระองค์มีครบอยู่แล้ว เอเมนไหมครับบอกคนข้างว่าพระองค์มีครบอยู่แล้ว แต่เรามาดูว่าทำไมเราจึงต้องนมัสการพระเจ้าดูหน้าต่อไปครับ เพราะทรงสมควรได้รับการนมัสการจากเรา พูดกันว่าพระองค์ทรงสมควร ที่จะได้รับการนมัสการ จากพวกเรา ในฐานะที่พระองค์เป็นพระผู้สร้าง ในฐานะที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่สร้างเรามาเราก็สมควรที่จะนมัสการพระผู้สร้างเอเมนไหมครับ และมนุษย์หลายคนก็กลับไม่นมัสการพระผู้สร้างไปนมัสการสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เมื่อพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งนั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้ครอบครอง ให้ปกครองให้มีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เอเมนไหมครับ แต่มนุษย์มากมายก็ไปกราบไหว้ไปนมัสการสิ่งเหล่านั้นที่อยู่ต่ำกว่ามนุษย์ นี่คือความ หลงหายไปกับไปจากพระเจ้าและในฐานะที่พระองค์เป็นพระผู้สร้างเราจึงสมควรที่จะนมัสการพระองค์เห็นไหมครับ เรานมัสการพระองค์พระองค์เป็นพระผู้สร้างพระองค์สร้างเราขึ้นมาเราจึงสมควรที่จะนมัสการพระองค์เห็นไหม ในฐานะที่พระองค์เป็นพระผู้ช่วย เมื่อกี้พี่ตีบอกมาเพื่ออะไรครับรับการอะไรนะ รับการอวยพรจากพระเจ้า ในฐานะที่พระองค์เป็น ผู้ประทานพระพรให้กับเราเห็นไหมครับ เรานมัสการพระองค์เพราะว่าพระองค์ประทานพระพรให้กับเราเราจึงอยากขอบคุณด้วยเสียงแห่งการสรรเสริญจากเราเห็นไหมครับ พระองค์เป็นพระผู้ช่วยเราในชีวิตเราทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละวันแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตไปนั้นพระองค์เป็นพระเจ้าที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ พระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็นพระผู้ช่วยเราเสมอเอเมนไหมครับ ว่าเรามีสิ่งใดเราร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ก็ไม่เคยทอดทิ้งเรา เพราะฉะนั้นเราจึงสมควรที่จะนมัสการพระองค์ในฐานะที่พระองค์เป็นพระผู้ช่วยด้วยเอเมนไหมครับบอกคนข้างๆว่าพระเจ้าจะช่วยเธอเสมอ อย่ากระวนกระวายสิ่งใดเลย เมื่อคืนเราก็พูดถึงคนเป็นโรคเรื้อนที่ สิบคนมาหาพระเยซูคริสต์เพื่อขอการรักษา และเมื่อเขาหายแต่มีหนึ่งคนที่กลับมา ขอบคุณพระเจ้ากลับมาสรรเสริญถึงการที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเขา เขากลับมาขอบคุณพระเจ้างั้นเราจึงสมควรที่เราจะนมัสการพระองค์ในฐานะที่พระองค์กระทำสิ่งต่างมากมายในชีวิตของเราเห็นไหมครับ พูดกันว่าเพราะว่าพระองค์ทรงสมควร มาดูประการต่อไปครับเหตุผลที่เราต้องนมัสการและเราสรรเสริญพระเจ้า เป็นคำสั่งนี่ แม้พระเจ้าไม่ได้อยากได้ยินเสียงได้ฟังเสียงสรรเสริญจากเราพระองค์มีครบอยู่แล้วแต่พระองค์ก็คาดหวัง พระองค์ก็ปรารถนาที่มนุษย์จะสรรเสริญพระองค์เห็นไหมครับ และพระองค์ก็สั่งให้มนุษย์สรรเสริญพระองค์ด้วย ถ้าเราไม่สรรเสริญพระองค์เราก็จะหลงหายไปไปสรรเสริญสิ่งพระต่างๆพระเทียมเทศมากมายนั้นพระองค์จึงสั่งให้เราที่จะสรรเสริญนมัสการพระองค์ด้วย สดุดีบทที่เก้าสิบสองครับจงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเจ้าจงประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์ และสดุดีเก้าสิบห้าได้บอกว่ามาเถิดให้เรา นมัสการและกราบลงให้เราคุกเข่าต่อพระเจ้าผู้สร้างพวกเราเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราและเราเป็นประชากร แห่งทุ่งหญ้าของพระองค์และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์วันนี้จะให้ใคร จะให้ท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระองค์ พระเจ้าพระองค์ก็สั่งให้เราที่จะเราจะนมัสการพระองค์เอเมนไหมครับ บอกคุณครับว่าพระองค์สั่งให้เธอนมัสการพระองค์ เพราะเหตุใดเราจึงต้องนมัสการพระเจ้าไปดูประการต่อไปครับ เพื่อให้มนุษย์ สามัคคีธรรมกับพระเจ้าเห็นไหมครับ พระเจ้าสร้างเรามาต้องการให้เรามีสามัคคีธรรมกับพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ปฐมกาลสองข้อที่เจ็ดพระองค์ทรงระบายลมปราณหรือวิญญาณของพระองค์เข้าไปในมนุษย์มนุษย์จึงมีชีวิตมนุษย์จึงเป็นวิญญาณเราเรียนแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนรากฐานการนมัสการงั้นเราจึงสามารถสามัคคีธรรมแล้วก็นมัสการพระองค์อย่างถูกต้องได้ไหมครับเพราะว่าเรามีวิญญาณและพระเจ้าก็ทรงเป็นพระวิญญาณเราจึงสามารถมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้ พระเจ้าไม่ได้ไปสามัคคีธรรมกับสิงสารสัตว์แต่พระเจ้าก็มาสามัคคีธรรมกับมนุษย์เห็นไหมครับทุกๆวันในสวนเอเดนนั้นพระเจ้าเสด็จมาหาอาดามทุกวันเลย มาเพื่ออะไรครับ มาเพื่อมาสั่งงานหรือเปล่า มาเพื่ออะไรครับเป้าเรือง ไม่รู้อีกแล้ว พระองค์มาเพื่อสามัคคีธรรมกับอาดาม ทุกๆวัน พระองค์ก็มา มีสามัคคีธรรมมาพูดคุยมาสนทนากับอาดามทุกๆวันเลย นี่คือความปรารถนาของพระเจ้าเห็นไหมครับเพื่อให้เรานั้นได้สามัคคีธรรมกับพระองค์ สัตว์ต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างพระองค์ก็นำมาหาอาดัมทีละหนึ่งตัว แล้วให้อาดัมตั้งชื่อ อาดัมตั้งชื่อว่าอย่างไรสัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นภาพให้เห็นว่าพระเจ้านั้นต้องการมีสามัคคีธรรมกับมนุษย์ พระองค์จึงสร้างเราขึ้นมาเอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นเราหัวใจของเราจึงมีความปรารถนาที่อยากจะแสวงหาบางสิ่งมาเติมเต็มในชีวิตเรานั่นก็คือพระเจ้าเอเมนไหม อพยพบทที่ยี่สิบหกข้อที่แปดบอกว่า อ่านพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม แล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าต้องการที่จะอยู่ท่ามกลางเรา และวันนี้ที่คริสตจักรของเราพระเจ้าก็ต้องการจะอยู่ท่ามกลางเราเอเมนไหมครับ พระเจ้าจึงถึงให้คนที่สร้างสถานนมัสการเพื่อที่พระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเขานั่นหมายความว่าพระเจ้ามีความปรารถนาที่จะมีสามัคคีธรรมกับมนุษย์ นี่คือเหตุผลที่เราต้องนมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าอยากมีสามัคคีธรรมกับเราบอกคนข้างว่าพระเจ้าอยากมีสามัคคีธรรมกับเธอ เพราะฉะนั้นอยู่บ้านอย่าลืมเฝ้าเดี่ยวนะ บอกว่าอยู่บ้านอย่าลืมเฝ้าเดี่ยว สกิดคนข้างมาถามว่าตื่นยังครับ ตื่นยังครับ นี่จะเที่ยงแล้วนะครับยังไม่ตื่นอีกนะครับ มาดูหน้าต่อไปครับ เพราะเหตุใดเราต้องนมัสการสรรเสริญพระเจ้าครับเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าสดุดีบทที่ห้าสิบข้อยี่สิบสามอ่านพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม บุคคลที่นำการโมทนาพระคุณมาเป็นเครื่องสักการะบูชา ให้เกียรติแก่เราเราจะสำแดงความรอดของพระเจ้าแก่ผู้จัดทางของเขาอย่างถูกต้องเห็นไหมครับ เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เหตุผลที่เราต้องนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์เห็นไหมครับ บอกคนข้างว่าเป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์ ประการต่อไป อีกประมาณสามหน้าจะจบแล้วครับดีใจไหมครับ <laughs> เหตุผลที่เราต้องนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเพราะการนมัสการนั้นเติมเต็มจิตวิญญาณของเรา เอเมนไหม สดุดีที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสองบอกว่ากวางกระเสือกกระสนหาทางน้ำฉันใดข้าแต่พระเจ้าจิตใจข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้นเอเมนไหมครับจิตใจข้าพระองค์กระหายพระเจ้าหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนเมื่อไหร่ข้าพระองค์จะได้เห็นพระพักตร์พระเจ้า เรานมัสการพระเจ้าเพราะเราได้รับการเติมเต็ม กษัตริย์ดาวิดได้เขียนบทนี้และบอกว่าจิตใจของเขานั้นเหมือนกับกวางน้อยที่เสาะแสวงหาที่จะดื่มน้ำเพื่อจะรับความสดชื่น เวลาเรากระหายเราดื่มน้ำเราก็ได้รับความสดชื่นไหมครับ ถามคนข้างว่าได้รับความสดชื่นไหม เอเมน <laughs> เวลาเราดื่มน้ำเราก็ได้รับความสดชื่น เมื่อกวางน้อยก็เสือกกระสนหาที่จะดื่มน้ำ เวลาสิ่งเหล่านั้นสัตว์ต่างๆหรือไม่ว่าใครก็ตามที่กระหายเมื่อเขาดื่มเขาก็จะรับความสดชื่นได้รับการเติมเต็มแล้วดาวิดเองบอกว่าจิตวิญญาณเขาก็เหมือนกับกวางน้อยแหละที่กำลังแสวงหาพระเจ้า อยากจะพบกับพระเจ้าเมื่อไหร่ที่เขาจะได้พบกับพระองค์เขาปรารถนาที่จะได้รับการเติมเต็มในชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราก็จะได้รับการเติมเต็มในชีวิตของเรา เอเมนไหมครับ บอกคนข้างว่าเธอจะได้รับการเติมเต็ม เพราะฉะนั้นเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราก็จะได้รับการเติมเต็มในชีวิตของเรา พี่น้องลองสังเกตตัวเราเองดูบางทีเราเหนื่อยเราท้อแท้เรามีปัญหาแต่เมื่อเรานมัสการพระเจ้าเรากลับรู้สึกอิ่มเห็นไหมครับรู้สึกสดชื่นขึ้นมา หายเหนื่อยใช่ไหม บอกคนข้างว่าหายเหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นที่เรานมัสการพระเจ้าเราจะได้รับการเติมเต็มจึงอยากหนุนใจเราที่เราจะไม่ขาดการประชุมเอเมนไหมครับ มาคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ ที่ไหนที่มีประชุมเราก็ไป ประชุมคริสเตียนนะครับไม่ใช่ประชุมอะไรมากมายข้างนอกขายตรงอะไรไม่ใช่นะแต่ว่ากำลังพูดถึงการที่มาประชุมนมัสการสรรเสริญพระเจ้าท่านก็จะรับการเติมเต็มจากพระเจ้าทำงานมาเหนื่อยก็กลับมาก็มานมัสการสรรเสริญพระเจ้า ที่ประเทศเกาหลีนะครับตื่นเช้ามาเขาจะไปคริสตจักรก่อนก่อนไปทำงาน เราเป็นแบบนั้นไหมครับ <laughs> ที่ประเทศเกาหลีครับ คริสเตียนเวลาเขาจะไปทำงานตื่นเช้ามาเขาไปคริสตจักรก่อนไปนมัสการพระเจ้าไปอธิษฐานกับพระเจ้าก่อน ชีวิตเราเป็นแบบนี้ไหมครับ เลิกงานเขายังไม่เข้าบ้านมาเข้าโบสถ์ก่อน เช้าก็ไปหาพระเจ้าเย็นก็ไปหาพระเจ้าชีวิตเขาอยู่แบบนี้ตลอดแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ อย่างมากเอเมนไหมครับ แล้วถ้าชีวิตเราไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องโทษใคร ถามจริงว่าต้องโทษใครครับ โทษตัวเราเพราะเราไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเอเมนไหมครับ วันทุกๆเช้าเขาก็จะไปคริสตจักรไปอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าแล้วเขาก็ไปทำงาน ตกเย็นกลับมาเขาก็มาทำไมครับ เข้าหาพระเจ้าอีก มีผู้รับใช้พระเจ้าหนึ่งเขาได้ทำงานกับเกาหลีองค์กรเกาหลี พอตีสี่ตีห้าก็เกาหลีก็ขับรถยนต์มาเคาะประตูโบสถ์ตื่นชวนศิษยาภิบาลให้มาอธิษฐาน อย่างนี้ทุกๆวันเลยครับพอตีสี่มาแล้วครับ มาเคาะประตูเรียกที่จะอธิษฐาน นี่คือหัวใจของเขาที่ปรารถนาที่เขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าอยากจะพบกับพระเจ้าแล้วจิตใจของเรากระหายแสวงหาพระเจ้าแรงกล้าแบบนี้ไหมครับ ถามคนข้างว่าเธอหิวกระหายพระเจ้าแบบนี้ไหม ไอ้วันนี้เป็นอะไรนั่ง เหนื่อยไหมครับ หน้าต่อไปครับ การนมัสการที่เหตุผลที่เราต้องนมัสการพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังฟื้นฟู บอกคนข้างว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังฟื้นฟู กิจการบทที่สิบห้าข้อสิบหกอ่านด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม ภายหลังเราจะกลับมาและเราจะสร้างพระพาของดาวิดซึ่งพังลงแล้วขึ้นใหม่ที่ร้างหักพังนั้นเราจะก่อขึ้นอีกและจะตั้งขึ้นใหม่ เอเมน สิ่งที่พระเจ้ากำลังรื้อฟื้นสิ่งที่พระองค์กำลังทรงทำคือการนมัสการของพระเจ้า เอเมนไหมครับและแบบที่ดาวิดได้ทำด้วยเหมือนที่เราได้เรียนรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าตกเอเมนไหมอย่าพลาดช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังทำเมื่อพระเจ้ากำลังรื้อฟื้นการนมัสการเราก็กระโดดเข้าไปรื้อฟื้นกับพระองค์และเราจะได้มีประสบการณ์กับพระองค์ในการนมัสการพระเจ้าและเราก็ได้มีประสบการณ์ในการชุ่มฉ่ำกับการเดินกับการติดตามพระเจ้าเอเมนไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่พระองค์กำลังจะทำ อ่าหน้าสุดท้ายแล้วบอกคนข้างว่าหน้าสุดท้ายแล้ว วันนี้จบก่อนต้องยี่สิบนาทีครับ <laughs> จะได้จำไว้ได้ การนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราจะไปทำต่อในสวรรค์ เป็นสิ่งที่เราจะไปทำต่อในสวรรค์เอเมนไหมครับ ในพระธรรมวิวรณ์ก็พูดถึงมีการนมัสการมีการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและนี่เป็นบางตอนในพระธรรมวิวรณ์ในวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่สามเขาทั้งหลายก็ร้องเพลงบทใหม่ต่อหน้าพระนั่งและต่อหน้าสิ่งมีชีวิตทั้งสี่และพวกอาวุโสไม่มีใครสามารถเรียนรู้เพลงนั้นได้นอกจากคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับ ที่ได้รับการไถ่แล้วจากแผ่นดินโลกเอเมน ในสวรรค์ก็จะมีการนมัสการพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และวันหนึ่งเมื่อเราอยู่บนสวรรค์เราก็จะได้นมัสการพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เอเมนไหม ถามคนข้างว่าเธอชอบการนมัสการพระเจ้าไหม ชอบไหมครับ เพราะในสวรรค์เราจะไปทำต่อเอเมนไหมครับ วันนี้ใครไม่ชอบก็บนนั้นก็คงจะโอ้โหรู้สึกเซ็งเลย <laughs> แต่วันนี้ให้เราที่เราจะรักที่เราจะนมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสมควรที่จะได้รับเสียงการยกย่องสรรเสริญจากเราเอเมนไหมครับ มีเหตุผลมากมาย ผมเคยดู YouTube อันหนึ่งเขาก็บอกว่ามีเป็นหมื่นๆพันๆล้านเหตุผลที่เรานมัสการพระเจ้าเลย มีมากมายถ้าเราจะหาเหตุผลที่จะมาตอบคำถามนี้แต่วันนี้เอามาแค่ สี่ห้า อย่างก็เราก็ง่วงแล้วใช่ไหมครับ <laughs> แต่ถ้าเอามาเป็นหมื่นๆแสนๆล้านๆเราคงจะนั่งฟังกันสนุกสนานไม่จบ พูดไปเถอะมีเหตุผลมากมายที่เราจะนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้จะให้เรารู้สึกว่าเราเราเหน็ดเหนื่อยกับการที่เราจะนมัสการพระเจ้า อย่าให้เรารู้สึกว่าเรานมัสการพระเจ้าเป็นธรรมเนียมเป็นหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติอย่าให้เรามีความรู้สึกว่าการนมัสการพระเจ้านั้นเป็นเป็นเหมือนถ้าเราไม่มาแล้วเรามีความผิดแต่ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตของเราเห็นไหมครับด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง อย่าให้การนมัสการนั้นเป็นภาระเราอย่าให้เรารู้สึกแบบนั้นแต่ให้เรารู้สึกหิวกระหายเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าเมื่อคืนที่เราเรียนว่าเมื่อเรามาหาพระเจ้าให้เราทำไมครับเข้ามาด้วยหัวใจที่ ปรารถนาอย่าง แรงกล้าบอกคนข้างมาหาพระเจ้าด้วยหัวใจ ปรารถนา อย่างแรงกล้า เอเมนไหมครับ เหมือนโหราจารย์ สามคนนี้ที่เขาไปแสวงหาที่จะพบกับพระเยซูคริสต์ เขาใช้เวลาตามหาพระองค์เป็นปีๆ พอเราอ่านพระคัมภีร์คิดว่าเขาก็คงไปพบกับพระองค์ในวันที่พระองค์ประสูติในหลังหญ้าเลยแต่ไม่ใช่ครับ หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากนั้นเขาจึงได้พบกับพระเยซูคริสต์เขาเสาะแสวงหาเป็นปีๆเอเมนไหมครับหัวใจของเขาแรงกล้าปรารถนาที่อยากจะไปนมัสการสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะพบกับพระเยซูคริสต์แล้วเขาก็ทำจนประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ไม่พลาดสิ่งนั้นเลยเขาได้ทำตามใจที่เขาปรารถนาเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเวลามานมัสการพระเจ้าแล้วเราก็จะแห้งเหี่ยวกลับบ้านไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความปรารถนาอย่างสุดซึ้งที่เราจะเข้ามานมัสการพระองค์ด้วยหัวใจที่โมทนาขอบพระคุณพระองค์และเราไม่เข้ามานมัสการพระองค์ด้วยเรารู้ว่าพระองค์สมควรที่จะรับการนมัสการพระเจ้านั้นเมื่อเรากลับไปชีวิตเราก็จะไม่รับการเติมเต็มเห็นไหมครับเพราะในเช้านี้ไม่อยากให้ใครบางคนทุกคนที่เข้ามาแล้วกลับไปบ้านด้วยความแห้งเหี่ยว เพราะเราแห้งเหี่ยวเรามาคริสตจักรนมัสการเราก็ต้องได้รับการเติมเต็มเอเมนไหมครับกลับไปบ้านก็สดชื่นไปต่อสู้กับการงานที่เราต้องทำกิจวัตรหน้าที่ในแต่ละวันแต่ละวันแล้วเราก็มารับการเติมเต็มจากพระเจ้าอีกทุกๆวันอาทิตย์เอเมนไหมครับวันเสาร์ใครมีเวลาก็มาบอกคนข้างว่าถ้ามีเวลามาวันเสาร์ วันเสาร์ เอเมนเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเราจะจบตรงนี้ก็ให้พี่น้องมีโอกาสได้พักผ่อนสัก สิบห้า ยี่สิบนาทีอธิษฐานด้วยกันครับที่เราจะไม่ให้การนมัสการนั้นผ่านเลยไปในชั้นแต่เราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ถ้อยคำของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่ทุกเสียงที่เราร้องทูลต่อพระองค์นั้นพระองค์ทรงฟังเราในเช้านี้ขอพระองค์อวยพรคริสตจักรของพระองค์ที่จะเต็มไปด้วยความสดชื่น เมื่อเรานมัสการพระเจ้าหัวใจของเราที่หิวกระหายนั้นพระองค์จะเติมเราให้เต็มในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้าจิตใจของเราที่เหน็ดเหนื่อย ในเช้าวันนี้ขอพระเยซูของพระเจ้านั้นเทลงมาอย่างมากมายให้การทรงสถิตของพระองค์นั้นอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้โอ้พระองค์เจ้าหลายคนที่กำลังท้อแท้มีปัญหาในเช้านี้พระองค์ทะลุทะลวงทุกๆด้านในชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้าขอการอวยพรมายังคริสตจักรแห่งนี้ในเช้านี้ผ่านเสียงร้องผ่านบทเพลงผ่านการนมัสการผ่านพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้โอ้ฮาเลลูยาให้จิตใจเรานั้นเต็มเปี่ยมสดชื่นกับพระเจ้าฮาเลลูยาให้จิตใจเราทั้งหลายนั้นได้รับประสบการณ์ใหม่